รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเราดื่มสุราไปเราจะขาดสติ
ช่วงปีใหม่อะค่ะ แกกินเยอะจนได้เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
ค่ะพรรษานี้นะคะ พวกเรานะคะ เยาวชนนะคะ ขอให้คุณพ่องดเหล้าให้ครบพรรษาค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
สวัสดีค่ะ พบกับนิรมนเมธีสุวกุลในรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดี มาพร้อมกับเรื่องราวต่างๆของเด็กและเยาวชนค่ะ วันนี้เรื่องราวดีๆ มาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เราจะไปกันที่ตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ ที่นั่นเด็กๆเขารวมตัวกันทำกิจกรรมที่น่ารักและน่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลย เป็นเรื่องราวการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาค่ะ
ได้ความรู้ค่ะ ได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้รู้จักวิธีการดำเนินงานของกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสียวนะคะ
ครั้งแรกที่ได้ยินคำที่แกบอกว่างดเหล้าตอนเข้าพรรษาอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แกเลิกเหล้าถึงจะไม่นานแต่ก็ยังดีที่แกลดอะค่ะ
มีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกค่ะ ระบุชัดเลยว่าคนไทยดื่มเหล้ามากที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลก และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในโลกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ผลจากการดื่มก็ทำให้เกิดการขาดสติ และมีผลต่อพฤติกรรมอีกหลายอย่างที่เป็นปัญหาเชิงสังคม อย่างเช่น การใช้ความรุนแรงในครอบครัว การทะเลาะวิวาท อาชญากรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพค่ะ วันนี้รายการวัยอันตรายเด็กกล้าดีขอเสนอเรื่องราวที่เป็นกิจกรรม ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทำโดยเด็กและเยาวชนที่ตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเขารณรงค์เรื่องงดเหล้าเข้าพรรษาค่ะ
ถ้าเราดื่มสุราไปเราจะขาดสติ ทำอะไรโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเราทำอะไรลงไปวะเนี่ย
พ่อค่ะ ก็ตอนนั้นแก เหมือนกับว่าแกกินเยอะช่วงปีใหม่อะค่ะแกกินเยอะจนได้เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ ก็บอกพ่อว่า ไม่เอาอะไรนะอย่างเงี้ยหนูก็บอกอย่างงี้เขาบอกถ้าพ่อเสียไปแล้วหนูจะอยู่กับใครอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นทีไรก็รู้สึก บางทีก็แอบไปร้องไห้บ้างค่ะ
พี่น้องชาวตำบลเสียวโพธิ์ศรีสุวรรณ ของศรีสะเกษหรือว่าของประเทศไทย ที่ว่าเป็นของประเทศไทยเพราะว่า ป่าไม้ในโลกนี้มันมีเหลือแค่อยู่7ส่วนเท่านั้นเองของ1ส่วนนั้นมันเป็นป่าที่นี่
สภาเด็กและเยาวชนตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษทำกิจกรรมกันมาหลายเรื่องหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งเรื่องการอนุรักษ์ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติร่วมกับผู้ใหญ่ในชุมชน การรณรงค์งดสูบบุหรี่และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องๆกำลังจะทำในช่วงเข้าพรรษาแบบนี้ ก็คือการรณรงค์เชิญชวนให้ผู้ใหญ่และร้านค้าในชุมชนงดเหล้าเข้าพรรษาค่ะ
เราจะไม่ให้มันเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อ
มีพี่ๆจากสมาพันธ์เด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษในฐานะรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์การทำงานมากมายอาสามาให้ความรู้และความสนุกสนานกับน้องๆค่ะ
หนึ่งในนวัตกรรมของ เยาวชนศรีสะเกษเองที่ได้ร่วมกันคิดเพลงคิดท่าเต้นวิดีโอไปรณรงค์นะครับ
นอกจากจะมีสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสียว ยังมีสภาเด็กและเยาวชนตำบลหยาดฟ้าอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร มาขอศึกษาดูงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ มาครั้งนี้ก็ถือโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำกิจกรรมของแต่ละพื้นที่กันไปเลยค่ะ
เยาวชนเนี่ยก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำงานมากขึ้นทำให้เรามีกิจกรรมต่างๆอะค่ะเช่นเกี่ยวกับแบบปลอดเหล้าร่วมกับผู้ใหญ่ในชุมชนมากขึ้นค่ะเยาวชนนะคะก็จะมี แนวคิดในการทำงานนะคะ กับผู้ใหญ่ที่แบบชัดเจนแล้วก็การสร้างสัมพันธ์นะคะของคน3วัยค่ะ
ได้ความรู้ค่ะได้ประสบการณ์แล้วก็เป็นวิธีการดำเนินงานที่แบบว่าเข้มแข็งมากเลยค่ะมีการทำกิจกรรมที่หลากหลายค่ะที่เป็นประโยชน์ค่ะพวกหนูคิดว่าเราจะสามารถนำไปเป็นแนวทางหรือว่าต้นแบบนะคะในการนำไปพัฒนาตำบลฟ้าหยาดค่ะ
โอเควัยรุ่นจ๋า วัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่นฟังเด้อ
ได้คู่ยังมีใครไม่มีคู่ไหม
มีใครไม่มีคู่ไหมครับพร้อมคู่ใครคู่เราครับรอบนี้ขอเป็นผลไม้ที่อยู่ในอีสานบ้านเราครับ5 วินาทีพร้อมเริ่มครับ
พักเบรกกันด้วยเกมสนุกๆจากพี่ๆสมาพันธ์เด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษ งานนี้เรียกเสียงหัวเราะจากน้องๆได้ไม่น้อยเลยค่ะ
รสชาติมันจะเปรี้ยวๆ
การทำงานกับเด็กๆต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเด็กๆแต่ละคนมีบางช่วงที่เขาต้องเปลี่ยนโรงเรียนย้ายโรงเรียนเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมในชุมชนก็ต้องมีการปรับพื้นฐานกันก่อนทุกครั้งทุกปีอย่างเช่นก็ต้องมีการอบรมให้ความรู้เสมอกันไปปรึกษาผู้ใหญ่รุ่นพี่หรือคนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะเตรียมทำกิจกรรมค่ะ หลังจากปูพื้นฐานไปแล้วก็เริ่มคิดต่อยอดกันว่าแต่ละคนจะทำกิจกรรมในรูปแบบไหนอย่างไรปรึกษาหารือเพื่อที่จะผลักดันให้งานประสบความสำเร็จมากที่สุดตามวัตถุประสงค์ค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตรวจเยี่ยมบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนอง เปิดอาคารสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดระนอง มอบแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านสังคมในพื้นที่ให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง เน้นการทำงานแบบบูรณาการ ดูแลช่วยเหลือคนทุกช่วงวัย เยี่ยมชมผลงานโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลราชกรูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เปิดศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ มอบประกาศนียบัตรผู้สูงอายุ มอบป้ายการปรับปรุงที่อยู่อาศัยคนพิการและผู้สูงอายุ และเยี่ยมชมนิทรรศการของผู้สูงอายุ
ครั้งหนึ่งอะค่ะเขาอาจจะแบบได้เปิดอ่านดูแล้วแบบจะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเขาก็แบบทำได้เหมือนกัน
เตรียมตัวเตรียมพร้อมเต็มที่วันนี้เป็นวันลงมือทำกิจกรรมรูปแบบต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปทุกปีนะคะแต่ละปีก็มีการรณรงค์ด้วยวิธีการต่างๆเพื่อที่จะให้ร่วมสมัยที่สุดทันสมัยและก็สามารถที่จะจูงใจให้กับสมาชิกในชุมชนวันนี้เด็กๆจะลงมือแล้วให้กำลังใจเด็กๆและไปดูซิว่าจะมีคนพร้อมให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนค่ะ
การ์ดเล็กเนี่ยเราจะทำของใครของเราพอทำเสร็จแล้วเราจะเอามารวมกันนะ เพราะหนึ่งบ้านจะต้องมอบให้แค่
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
แล้วในเรื่องของข้อความตรงนี้อาจจะไม่ใช่การเลิกไปเลยทีเดียวขอลดในช่วงเข้าพรรษานี้3 เดือนนี้อาจจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนก็ได้หรือยังไงก็ได้ตรงนี้เราลองดูปรับดูการใช้ข้อความ
ได้ความรู้จากพี่ๆกันเต็มที่ก็ถึงเวลาลงมือทำแล้วค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วขันนี่
เมื่อได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะทำสื่อรณรงค์เชิญชวนให้สมาชิกในชุมชนงดเหล้าออกมาในรูปแบบไหน
เราจะเอาขันของเราเอง
ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะออกแบบอย่างไร ก็ทำตามความถนัดและความชอบเลยค่ะ
ยังหลบยังหลบ
นี่คือการ์ดครับที่น้องๆ สภาเด็กได้มารวมตัวกัน อันนี้ต่างคนต่างทำคนละใบเนาะเพื่อที่จะเอาไปรณรงค์ในตำบลในหมู่บ้านให้ร่วมกันงดเหล้าเข้าพรรษา เราก็จะได้เห็นการ์ดที่แตกต่างกันหนึ่งแหละ อันนี้น้องหนูแดงตั้งใจจะให้การ์ดมันออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนประมาณไหน
ก็เป็นแบบสดใสค่ะสีสันสวยงามค่ะ สื่อว่าให้แบบเขาแบบได้เก็บเอาไว้ค่ะ ครั้งหนึ่งอะค่ะเขาอาจจะแบบ ได้เปิดอ่านดูแล้วแบบจะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเขาก็แบบทำได้เหมือนกัน
สวยงามครับสวยงามเดี๋ยวก็จะได้เห็นแบบอื่นๆของน้องๆด้วยว่าแต่ละคนออกแบบยังไงมีการสะท้อนความคิดยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูว่าระหว่างของผมกับของน้องหลายๆคนใครจะ ดูแย่กว่ากันเนาะ คาดว่าน่าจะไม่พ้นผมเนี่ยแหละครับ มา โอเค ลองดู
เมื่อรู้ว่าจะต้องส่งมอบการ์ดที่ทำให้ถึงมือผู้รับด้วยตัวเอง เด็กๆก็ตั้งใจกันมากเลยค่ะ โจทย์ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็คือ การเชิญชวนและขอความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชน รวมถึงร้านค้า ให้งดขาย งดดื่มเหล้าในช่วงเข้าพรรษาค่ะ งานนี้ขอลงพื้นที่แบบเคาะประตูบ้าน พูดคุยแบบตัวต่อตัวกันเลยค่ะ
เอาเพื่อนคุยไอ้ม้อยก่อนไม่ได้หรอ
ลุงเขาพรรษานี่ก็ให้งดเหล้าในเด้อ
งดเหล้าให้ครบพรรษาด้วยค่ะค่ะ
ป้าอยู่ปะค่ะ
มาอะไรคะ
มาสิมาพาป้าเขา พรรษาค่ะ
ค่ะ เขาพรรษานี่ก็ขอให้ป้างดเหล้าจนครบพรรษาด้วยจ้ะ
จ้า
นี่จ้ะ
กาด้วย ดอกไม้ด้วย
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
จ้า ขอบใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูรูปแบบกิจกรรมแล้วไม่ธรรมดาเลยนะคะ เรียกกันว่ารณรงค์กันชนิดเคาะประตูบ้านตัวต่อตัวกันเลยทีเดียว มีรูปแบบการ์ดน่ารัก แล้วก็อาจจะทำให้เกิดกำลังใจกับกลุ่มเป้าหมายด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรลุงป้าน้าอา รับปากกับเด็กๆด้วยท่าทีแบบไหน และจะทำรอดหรือไม่ในช่วงตลอดเข้าพรรษานี้ เขาจะมีการพูดคุยกัน แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
สภาเด็กและเยาวชนนะครับ จะทำงานสำเร็จได้ต้องคิดแล้วก็ทำนะครับ จึงจะนำผลสำเร็จเข้ามาหาสู่ตัวเราครับ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
รู้สึกยินดีเป็นอย่างอีกครั้งหนึ่งครับที่มาพบกับพวกเราที่ทำงานเกี่ยวกับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับปีนี้ก็เกือบครบ3 ปีนะครับ
กรมกิจการเด็กและเยาวชน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปี 2561 ทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติงาน การเชื่อมโยงฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กับฐานข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญกับการสืบค้นข้อมูล การบันทึกข้อมูลผู้ลงทะเบียนด้วยความถูกต้องแม่นยำ ตรวจสอบได้ มีเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนกรมกิจการเด็กและเยาวชน ผู้แทนยูนิเซฟ และ TDRI เข้าร่วมประชุม 175 คน
เลิกเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยทำไม่ยากครับมันอยู่ที่จิตใจของเราจะเข้มแข็งขนาดไหน
ช่วงคลิปเด็ดสภาเด็ก สภาเด็กและเยาวชนตำบลวัดตูม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวัดตูม โรงเรียนวัดตูม โรงเรียนบวรวิทยา 2 และสถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา จัดอบรมให้ความรู้เยาวชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด และกิจกรรมวัยรุ่นวัยใสไม่ท้องก่อนวัยอันควรสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ผลิตสื่อรณรงค์และให้ความรู้เรื่องโทษของบุหรี่ ในโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ รู้พิษภัยของบุหรี่ ภาพยนตร์สั้นเรื่องเพราะรัก จัดทำโดยสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ต ภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันและบรรเทาปัญหายาเสพติดในชุมชนเทศบาลนครภูเก็ต ประจำปี 2561ร่วมกับโครงการอบรมการจัดทำภาพยนตร์สั้นอันดามันช็อตฟิล์มครั้งที่ 3
นับตั้งแต่มีสภาเด็กและเยาวชนทั้งในระดับตำบลระดับอำเภอจังหวัด เด็กๆก็มีกิจกรรมที่หลากหลายมากๆ น่าชื่นชมค่ะ มาสู่เรื่องราวของที่ตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษกันบ้าง หลังจากที่เด็กๆไปรณรงค์บอกว่าน่าจะงดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานะ หลายคนก็รับปากค่ะ บอกว่าตั้งใจจะทำอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะร่วมมือกับเด็กๆด้วย แต่ปัญหาคือถ้าหากเด็กๆไปขอความร่วมมือกับบ้านที่ขายเหล้า บอกว่างดขายเหล้าได้ไหมช่วงเข้าพรรษาผลจะเป็นอย่างไรน่าสนใจนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาจากสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสียวค่ะค่ะพรรษานี้นะคะพวกเรานะคะเยาวชนนะคะขอให้คุณพ่องดเหล้าให้ครบพรรษาค่ะแล้วพวกเรานะคะมีกาดกับมีขันดอกไม้มาให้เนาะค่ะนี่ค่ะ
หลานขอนำได้อยู่เนาะพวกเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
พวกเรา
เนี่ยค่ะ ดอกไม้ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงครับพ่อ เป็นยังไง
เป็นจังได
จะงดได้ไหมพ่อจะงดไหวไหม3 เดือน
ไหว
ไหว เคยงดหรือยัง
นิดหน่อย มันก็ดีไปแบบหนึ่ง
จ้ะดีแบบหนึ่งเนี่ยแบบหนึ่ง
มันบ่เหนื่อย
มันบ่เหนื่อย
กินแล้วมันก็เหนื่อย
จ้ะ
กินข้าวก็ได้
เป็นการเอามาให้พอดีว่าพรรษานี่ค่ะจะมาชวนงดเหล้าให้ครบพรรษาค่ะโดยมีการแล้วก็ขันห้าขันแปดนะคะเพื่อที่จะเอามาให้ ลุงนุ่ยค่ะให้ครบพรรษาค่ะ
งดอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สู้ๆนะคะ
ทำไมน้องหนูเองหรือเพื่อนๆในกลุ่มถึงอยากรณรงค์เรื่องนี้เป็นกิจลักษณะเลยทำเป็นแบบกิจกรรมของตำบลเลย
เพราะว่าอยากให้ งดเหล้าเข้าพรรษาค่ะแล้วก็ จะได้ประหยัดด้วยค่ะประหยัดค่าใช้จ่าย
ที่จะไปเจอคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่เราให้งดเข้าพรรษาเนี่ยเราเตรียมคำพูดอะไรจะไปพูดกับเขามั้ง
ก็จะพูดชวนเลิกเหล้าแล้วก็ให้กำลังใจเขาค่ะ
เป็นครั้งแรกไหมที่น้องหนูกับเพื่อนๆได้ทำแบบนี้
ไม่ค่ะเพราะว่าทำมา4 ปีแล้ว
อ๋อตำบลนี้ทำมา4 ปีติดในการรณรงค์ให้
ใช่
งดเหล้าเข้าพรรษาแล้วที่ผ่านมา4 ปีเนี่ยมีการงดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะมีการ ลดเหล้าขึ้นเรื่อยๆมากเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เอาขั้น
ก็มีการ์ดมาให้นำ
เลิกเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยทำไม่ยากครับมันอยู่ที่จิตใจของเรา ว่า จิตใจของเราจะเข้มแข็งขนาดไหน ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนแล้วก็นั่งได้ครับแต่เราไม่สนเนี่ยก็เราก็ไปหางานทำจิตใจมันจะไม่คิดถึงเรา
เยี่ยมมากพี่
ครั้งแรกที่ได้ยินคำที่แกบอกว่างดเหล้าตอนเข้าพรรษาอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะภูมิใจที่แกเลิกเหล้าถึงจะไม่เป็นช่วงที่แบบไม่นานแต่ก็ยังดีที่แกลดอะค่ะเข้าพรรษาได้โคมอะค่ะ
เข้าพรรษานี้ก็ขอให้งดเหล้าด้วยค่ะ
ค่ะงดให้ครบพรรษานะคะ
เพื่อให้เป็นไปตามความคาดหวังของกิจกรรม นอกจากจะขอความร่วมมือจากสมาชิกตามบ้านต่างๆแล้ว ร้านค้าก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้สมาชิกในชุมชนสามารถงดเหล้าได้ค่ะ
เลิกเหล้าของพรรษาค่ะแล้วก็งดขายเหล้านั่นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อาสาฬหาบูชาเราได้ขายแต่ที่ อ๋อเราขายเลย
พรรษานี้ก็งดขายให้ครบพรรษาด้วยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะมาจากสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสียวค่ะ พรรษานี่ค่ะกะสิมาขอให้งดขายให้ครบพรรษาค่ะเพื่อ งดขายแอลกอฮอล์ ทุกชนิดค่ะให้ครบพรรษาเพื่อลูกหลานค่ะ
อันนี้งดตั้ง3 เดือน
ไหวงดมาหลายปีแล้วบ่ให้ขายก็อยู่ได้อยู่ ก็บ่ขาดบางไหนพอได้
การจะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งได้สมาชิกทุกคนต้องให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ถึงแม้จะเป็นเรื่องยากแค่ไหน การงดเหล้าไม่ใช่แค่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าแต่ยังช่วยให้สมาชิกในชุมชนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงด้วยค่ะ
การกินเหล้ามันไม่ดีทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่บางคนก็แค่กินนิดๆไม่เป็นไรนะคะก็บางทีมันก็อาจส่งผลกระทบ ของเราช่วงข้างหน้าได้ค่ะ รู้สึกว่า ยังมีคนที่เลิกเหล้า เลิก เหล้าเข้าพรรษาอย่างน้อยก็3 เดือนนะคะ ก็ยังดีที่ยังได้ลดแล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นค่ะ
น่าชื่นใจจังเลยนะคะ ได้เห็นเด็กๆทำกิจกรรมในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกของชุมชน เข้าร่วมกันผลักดันว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชม เด็กๆได้รณรงค์ในขณะเดียวกันตัวเองก็ได้ทบทวนด้วยว่าจะมีท่าทีอย่างไรต่อเรื่องการดื่ม การป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ และอื่นๆอีกมากในอนาคตใครพบเห็นเรื่องราวต่างๆ เรื่องเด็กๆทำดี ทำกิจกรรมสำหรับชุมชน ติดต่อมายังรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดีนะคะ ทีมงานของเรายินดีนำเสนอและเผยแพร่เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นข้อคิดให้กับทุกๆคนค่ะ พบกับรายการวัยอันตรายใหม่ สัปดาห์หน้า ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ